สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารดน้ำตะไคร้กันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ถังรดแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ นี่เลยเป็นกระติกนะคะ กระติกน้ำที่แม่เขาไม่ได้ใช้แล้ว ฝุ่นก็จะจับหน่อยนะคะ มันแตก แตกตรงนี้เหมือนกับใช้มานานแล้วค่ะ แต่ว่าด้านล่างนี่คือยังไม่รั่วนะคะ เราก็จะมาใส่ กรอกน้ำ แล้วก็จะนำมารดตะไคร้กันที่ร่องตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้รถตัวนี้ รถจ่ายตลาด ไปใช้ใส่ แบบตักน้ำใส่ในนี้ใส่กระติกแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะมาใส่นี่ แบบนี้ สามารถลากได้นะคะ ลากได้ มีล้อลาก เราก็จะลากมารดน้ำตะไคร้กัน เพราะว่าเราใช้ถังหิ้วเนี่ยมันมันหนักเนาะหลายเที่ยว เพราะว่าถังเขาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แม่แนะนำให้หาบเหมือนกันแต่ว่ายังไม่อยากหาบนะ ก็เลย ใช้รถจ่ายตลาดตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ใช้กระติกใส่น้ำนะคะ แล้วก็ เข็นมารดตะไคร้กันที่ร่องที่เราปลูกไว้นะคะ ตรงนาข้าว เดี๋ยวเราไปตักน้ำรดตะไคร้กันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกรอกน้ำใส่กระติกกันนะคะทุกคนนี่เลยก็จะมีกระบวยน้ำที่เราจะมาตักน้ำกันนะคะ แล้วก็กระติกใบนี้ พอกรอกเต็มแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่รถนะคะรถแล้วก็เข็นเข็นไปรดตะไคร้ ที่อยู่ในร่องตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปตักน้ำกันค่ะทุกคน มากรอกน้ำใส่กระติกกันนะคะทุกคนนี่ก็ใช้กระบวยน้ำตัวนี้ แล้วก็ตักน้ำในร่องน้ำนะคะร่องน้ำนี้ ก็จะมีน้ำอยู่ ปกติจะใช้ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าหิ้วหลายรอบไม่ไหว เดินหลายรอบ เราก็ตักใส่กระติกแบบนี้ทีละกระบวยเลย ตักเต็มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมายกใส่ตะกร้ากัน ก็จะหนักเหมือนกันนะคะ นี่เลยกระติกใหญ่ ยกใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะยู จะลาก ไปรดน้ำกัน สักหน่อยนึง ลากรถมาถึงต้นตะไคร้นะคะ ถึงที่หมายแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลย เดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำตะไคร้กัน